เพื่อนๆคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาปลูกผักไว้กินเองนะคะสำหรับคนที่ไม่ชอบก้มๆเงยๆนะคะ แบบนี้ถือว่าเจ๋งเลยนะคะ สามารถปลูกได้หลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นหอมผักบุ้งคะน้าหรือว่าผักสลัด อันนี้เป็นแบบโซลาร์เซลล์นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ จะมีมีผักหลายอย่างเลย เป็นโซลาร์เซลล์ที่สามารถตั้งเวลาแล้วก็รดน้ำได้นะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินดูนะคะ นี่เพื่อนๆเห็นไหมคะ อันอันนี้คือโซลาร์เซลล์นะคะ โซลาร์เซลล์แล้วก็ดึงลงมาต่อลงมาก็จะมีหม้อแปลงหม้อตรงนี้นะคะ แล้วก็น้ำก็จะเปิดอัตโนมัติ เมื่อถึงว่า ถึงเวลาที่เราตั้งไว้ น้ำก็จะลดเองนะคะ เราก็ไม่ต้องมาลดให้ยุ่งยากเลยเนาะ สบายไหมคะเพื่อนๆ มาพาเพื่อนๆไปดู เห็นไหมคะ ง่ายเลย อันนี้คือเป็นแผงควบคุมวงจรนะคะ สามารถตั้งเวลาได้ หรือว่าคนไหนที่ไม่ชอบตั้งเวลาจะเปิดเป็นแบบเมนวลก็สามารถทำได้นะคะ เดี๋ยวระบบก็จะเปิดน้ำมาแล้วก็จะดึงไปลดให้ เดี๋ยวทำให้เพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวดูไปด้วยกันค่ะเพื่อนๆ นี่มาแล้ว โห สุดยอดเลย นี่เป็นไงคะ เราไม่ต้องมาลดเอง แล้วก็เดินเดินสายท่อน้ำนี่นะคะ รอบแปลงของเราเลย แล้วก็มีตัวสปริงเกอร์ตัวนี้ เห็นไหมคะ เพื่อนๆเห็นไหม นี่อย่างนี้เลยง่ายๆเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลามาลดเนาะสำหรับคนที่แบบไม่ชอบทำอะไรยุ่งยาก เอาแบบง่ายๆสบายๆสำหรับคนที่แบบเออชอบความสะดวกสบายอะนะคะ นี่เพื่อนๆรู้ไหมว่าทำง่ายมากๆเลยนะคะทำง่ายมากๆเลย ดินก็จะเป็นดินที่ผสมกับอ่านี่ ดินผสมกับเปลือกมะพร้าวอะค่ะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอก ก็งามแล้วค่ะ แค่นี้ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินดู อันนี้ผักสลัด สวยไหมคะ นี่
บัสลา
อ่ะ เพื่อนๆอยากรู้ไหมคะว่าอ่าอันนี้คือเตรียมเตรียมดินที่จะปลูกอีกครั้งนะคะ ข้างล่างเพื่อนๆดู ข้างล่างใช้แบบไหน เป็นกระเบื้องเก่าๆค่ะเพื่อนๆ ง่ายไหมนี่แบบนี้เลยค่ะ ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เอาไปทำได้เลยนะคะสำหรับคนที่ไม่ชอบแบบก้มๆเงยๆ แล้วก็ขี้เกียจที่จะรดน้ำผักก็ปลูกไว้กินได้ แล้วปลูกเองกินเองปลอดภัยอร่อยด้วยค่ะเพื่อนๆ นี่เป็นผักสลัดนะคะไว้ตกหลุม มัวแต่มองผักลืมมองหลุม มาค่ะ เดี๋ยวเดินไปดูนี่ แผงวงจร น้ำก็ยังเราสามารถตั้งเวลาได้ว่าเราจะลดประมาณกี่นาทีนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะตัดแบบอัตโนมัติให้นะคะ หรือว่าใครที่ชอบแบบเออแบบเปิดปิดเองก็เป็นแบบเมนวลได้เหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ